สวัสดีทุกคนนะครับ เครื่องซักผ้า hitachi นะครับ สิบเจ็ดกิโล เอฟ เอฟ หนึ่งเจ็ดศูนย์ แซด ซี วี นะครับ ตัวนี้นะครับก็ คลิปนี้นะครับ จะมาบอกว่า ถ้า เครื่องเสียนะครับ ถ้าเครื่องเสียแล้ว ประตูล็อกนะครับ หรือว่า เครื่อง ไม่ได้เสีย แต่ตัวล็อกเสียนะครับ เปิดประตู ไม่ได้นะครับ เครื่องล็อกอ่ะเอาเป็นว่าอาการเปิดประตู เปิดฝาเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องทำยังไงนะครับ อ่าโดย เบื้องต้นนะครับ อ่ามีผ้าอยู่ข้างในอย่างเงี้ย จะเอาผ้าออกยังไงได้นะครับ ถ้าประตูล็อก ก็รุ่นนี้ทำมา ดีนะครับ ทำมาดี ตัว ตัวอะไรนะ ตัวปลดล็อกประตู อยู่ด้านข้างนะครับ ตัวปิดล็อกประตูอยู่ด้านข้าง สามารถเปิดได้ง่าย มันจะมีรุ่นก่อนๆนะครับ คือตัวปลดล็อกประตูเขาจะเอาเชือก ไปไว้ด้านใน ซึ่ง เราจะเปิดล็อกประตู เราจะล้วงมือไปเปิดด้านใน นะครับ ซึ่งมันทำไม่ได้ หรือว่ามันอาจจะทำได้ยาก ทำยังไงไม่รู้นะครับ ถ้าประตูล็อกนะคือต้องถอดฝาทั้งทั้งชุดนะครับ หน้าหลังคือต้องยกโครง ขึ้นมาเลย แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ ถ้าประตูล็อก เครื่องเสียเปิดประตูไม่ได้ ตัวล็อกเสีย จะเปิดประตูง่ายๆนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ สีเหลืองคางหมูตัวนี้นะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ ให้เราแงะสติกเกอร์ตัวนี้ออก แงะสติกเกอร์ตัวนี้ออกมาครับ ก็จะมีไอ้ แท่งสีขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับ เราแงะออกมานะครับ โอ้ ต้องใช้ อะไรแข็งๆนะครับแงะออกมานะครับ ก็ตัวเชือกเขาจะ ต่อพ่วงออกมาตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องล้วงไว้ด้านใน ก็ดึงสามารถปลดล็อกประตูได้เลยนะครับ ตัวปลดล็อกฉุกเฉินนะครับ อ่า ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็ไม่มีอะไร เครื่องนี้เอามาล้างถังนะครับ เครื่องหยอดเหรียญ ก็ถ่ายให้ชมกันนะครับ เผื่อเจอ อาการประมาณนี้นะครับ เปิดประตูไม่ได้นะครับ ใช้วิธีการดึงเอา